สบายดีสบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ พาทุกคนมาจักตอกเนาะทุกคน นี่เป็นไม้เนาะจักตอกมัดข้าวเด้อ สบายดีทุกหม่องทุกแจเนาะ มื้อนี้ก็สิมา จักตอกมัดข้าว ใกล้สิเกี่ยวข้าวแล้วทุกคน ตอกมัดข้าวมัดน้ำ นี่ก็เป็นไม้เนาะไม้กระสะ ไม้กระสะอ่อน ตัดมาแล้วก็ ตัดเป็นทอนผ่าครึ่งเนาะทุกคน แล้วก็ลอกกาบมันออกเนาะ ลอกกาบมันออก แดดแล้วสิได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ จากนั้นก็พา อันนี้มาสบายดีกล่องเป็นสบายดี บุม แนะนำซื้อด้วย บุม
แนะนำชื่อ
มาได้ไหม พาเป็นบิ่งก่อนเนาะ
สบายดีขน้อยชื่อ
เคยเห็นหน้าบ่ล่ะ
นางบุ๋ม
สบายดีไหม นั่งลง สบายดีดูเป็นสบาย สบายดี เอาด้วย
สบายดี
แนะนำชื่อเบิ่ง
ขน้อยชื่อ
ชื่อว่า
นางบุ๋ม
ชื่อว่าน้องบุ๋ม มาเฮ็ดหยังมื้อนี้
มาจักตอก
จักตอกเป็นบ่จักเจ้า เป็นบ่จักตอก ตอบได้ไหม เป็นบ่จักตอกอ่าบ่เป็น
บ่เป็น
ยังน้อยเนาะจักตอกยังบ่เป็น เรียนห้องใดล่ะบ่
ห้อง ปสาม
ปสาม
อืม
ใครเรียนเก่งอยู่ห้อง
ใบเตย
ฮะ
ใบเตย
ใบเตย ใบเตยไปไสมื้อนี้
หมูผัก เฮ็ดหยัง
สาเป็นดีเป็นดี ก็มาจักหมดทุกคน <coughs> แล้วก็มาจักน้ำลัง สาเป็นดีก่อน <laughs> สบู่ เมื่อได้โรงเรียนใช่บ่
มื้ออื่น
มื้ออื่นบ่
วันจันทร์
วันจันทร์มื้อนี้วันหยัง
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
โอ้ บังนี่เด็ก
<coughs> ก่อนมื้อก็ลอกกาบก่อน ตัดตัดตัด ลอกกาบออกเลย
ลี่ก็ได้บอก เขา
จากนั้นแล้วเอากระพาเนาะ ผ่าครึ่ง
พากระบึงใหญ่
ผ่าดึงใหญ่ ผ่าเลยเนาะ รีตามออก ผ่าอีกหนึ่งเนาะ ผ่าอีก อืม ผ่าเพียงน้อยเพียงน้อยก่อนยิงจัก จักตอกเด้อทุกคน ตอกจักตอก นี่เนาะ แบบนี้แล้วจักเป็นเช็ดกันแล้วเนาะ จากที่ได้เป็นเบ่งแล้วครับอะ เอามาลอกกาบเนาะทุกคน อยู่ตรงกลาง กาบมันแล้วแล้วยังทางใจมันเนาะ เสียเอาทุกคนนี่ ซอกออกเลยเนาะ
บ่ชอบออกเฮ็ดบ่ได้
นี่ เอา ซอกออกไป นี่ กิจกรรมประจำวัน บ่มีอย่างไร จักตอก นี่ปักจักเลยเนาะ เอาบ่มีโฮงมันถ้ามีโฮงมันสบายทุกคนแง่เขาดึงแง่เขาดึงแล้วเนาะไม่บ่มีกันตัว
บ่
อันนี้บ่มีโฮงมันก็เลยจักมือเนาะ จักมือเอา ประมาณนี้เนาะต่อ เราก็จะสิมัดเข่าได้แล้ว จากแล้วเราก็สิไปตากแดด จากแล้วไปตากแดด
คุยหน่อย คุยหน่อย คุยหน่อยแนะนำ
ตอกมัดเขา นี่ จักสบายอยู่เนาะทุกคนเนาะ มันใหม่ยังอ่อน นี่เนาะ ที่ได้ยาวก็ตัดท่อนยาวได้สั้นก็ตัดสั้นเนาะ ที่ได้ขนาดใดตัดเอา
อันนี้คือปานกลาง
ตัดเป็นท่อน ได้อ่อนก็จักอ่อนจักแลบๆแต่เราสิว่าเอาอ่อนไปเลยเนาะเพราะว่ามันสิเจ็บมือเวลามัด เอา แข็งจักหน่อยเราสิไปตากแดดอีกเนาะนี่ ตากแดดในเหี่ยวนำ ตอก ง่ายๆเนาะ ตอกง่ายๆ เป็นจักตอกบ่ <laughs> ขาว คนขาวเนาะผมเนาะ
โอเคให้เอาออกจาก ถ้าพี่เอาออกแล้วบ่
มันไปบ่ได้ได้ควายไม่ใหญ่ผูกข้อไม่หัก
เอา
ยาก กูยากเลย โอ้ยสิ่งเลยได้กับคุณมอยหนู ไอ้ฝากเงินมาให้กูด้วยจะไปเดินทางมันไปฝากกูน่ะ ไม่มีเงินอะไรเลยเนาะ ให้ชอบดีก็ได้ก็ทำไป กูแค่ผู้ชายเขาแล้วก็ขึ้น
บุม ฝากกดติดตามแน่
บอก บอกแบบใด
มาติดตามให้เฮาแน่เด้อ
อืม
เอาได้ไหม
มากด ตามให้เราหน่อยเด้อ
กดไลค์ให้เฮาแด่
กดไลค์ให้เราแหน่
อืม เราจะเฮ็ดคลิปใหม่อีกเทื่อหน้า
เราสิเฮ็ดคลิปใหม่อีกเทื่อหน้า ถ้ามีโอกาสมา
ฝากทุกคนติดตามแหน่เด้อ
ฝากทุกคนติดตามแหน่เด้อ
พูดแหละบอกพูดแหละ <laughs>
บอกใหม่
ให้โจคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนว่าได้ไหม
จด
สิโจคลิปคลิปไว้เท่านี้ก่อน
จบคลิป ไว้เท่านี้ก่อน
อืม ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง
ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง
ฝากกดไลค์กด ติดตามให้แหน่เด้อ
ฝากกดไลค์ กดติดตามให้แหน่เด้อ
ขอขอบใจ
ขอบใจ
บ๊ายบาย เป็นบ๊ายบาย เออบ๊ายบายเนาะ จบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วทุกคนเนาะ ขอบใจที่เข้ามาเบิ่งเด้อ ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์ ให้กำลังใจเราหน่อยเนาะกดไลค์กดแชร์เนี่ยบ๊ายบาย